เอาตอนนั่นได้จะใ้ตอนเราท่องอยู่นี่เราก็สูบอย่ามานี่สููสูบอยู่โอ้เจ้าเคยเตือนเราบร่วาว่าบ่าหายสูบเคยบอกแต่บ่กฟังจนถามกก่มากินนะมืดและไรดว่าถามเมียนะเราไปชื่อเองใช่ปะปอาตไปชื่อเองเลย ทางอ้ายนี่บ่ได้กินนําเพิ่นบ่กินนํากันๆอยู่เฮาก็ได้บ่แม่นว่าบ่กินเดาต้องมีสติเอืโอ๋แต่ว่าเฮากินแล้วเฮาเฮ็ดเวียงานโดยแต่ว่ามีสติกว่าถ้าเมียมานี่ก็สิเอาสิเบิ่งสิแงคือเก่าบได้ซเนาะแต่มาก็ยังเลี้ยงเพิ่นว่าเอาเขนาดมาให้อ่าบ่เฮ็ดนาถอยเฮาลเนาะ อันนี้คนกระดอกนีไม่ใช่เนาะผลกลับมาเอาคือเก่าแต่ว่าพ่อแม่อันบวหับแล้วกะเจ้ากะต้องหับเนาะกานสีบวหับกันให้มันไปอยู่สาะทางผู้กะผลบวอยู่เนาะทางุ่นก็บวอยู่เจ้าสีพากันไปอยู่สายชบานยังบุญยากยังบุญยากคืออยู่ผวกับมีบวอยู่แล้วคนเกิดกระทบใหม่แล้วก็เหตุบ้านหลังใหม่เลยเด้ทตอนแต่เมียเจ้าผลบวอยู่บ้านนี้ผลกินฮอดเจ้า นี่แหละมันปัญหาตัวนี้แหละเจ้าชีเมือบอชเมืองจะได้เจ้าเมืออยู่พุ่นเมียมาเอาเมืออยู่น้ำนี่เฮาเงินแล้วเฮาอย่างเมื่อแล้วบ่เห็นบ้านเจ้าอีกเนาะเอาอยู่พุ่นต่างเมืองกับเมื่อพุ่นกับคือว่ามีกระท่อมนี่มีเฮือนมีบนอยู่บนเช่าเช่าไม่เท่าก็บ่เห็นบ้านเดี๋ยวบ่จะเห็นทางฮายังบ่ชัดมีแต่นอนบ่เจ้านะโย่เฮาอยู่บ้านเพิ่นเนาะให้กระชองหนึ่งสามมือยังบ่จะทางหาได้เน้อวันศุกร์พุ่งชักไถ่เนาะ พอเราพึ่นไปชื่อยมชื่อยากับไปชื่อมัติใช้เงินกับบุ้พอดีเงินชื่อยาสูบกัเล่าเอาให้อืมอันนั้นชื่อยาพามียสูบอืเาพันยังมาจักบนญหาการหาเงื่องเนาะเธอเมียกลับมาแบบนี้ไ่เอ้วเมียกัเป็นนั่นน่ะใจหาบอ่ะเนาเอเมียกลับมาหอดแบบนี้ฉีพาเมียสูบอีกบนี่ฉีพาเมียเลิกเนาะ ดีๆๆไอ้เถอะมันสิเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองในบัดนี้มันสิผยเลิกบ่ให้มันกินนี่เงินก็บ่ให้มันเงินก็บ่ให้ถือเนาะเจ้าถือเองบดนี้ยังหายหายเออเก่ายังว่าเงินได้เงินได้คให้มันถือได้เพิ่นเนาะให้เมียเบิดเนาะเขาว่าฮักแพงเมียตอนน่ะเออก็แม่นแล้วยายังซื้อกินบว่าตอนแนวมีเหือมีแงเนาะโอ้

ทางเงยเถิดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้เราก็ยังหักแพงเมียอยู่เด้นี่เราก็ได้แต่เมียมากกับสีอ้อยคือเก๊าเราอ่ะขันจีไปฟ้าไปถิ่มมันก็เห็นได้เนาะหมูป็นเนาะเมียจะแทเนาะอืโอ้ไม่เคยบึงพ่อกับแม่ได้ใช่ไหมก็ยังถิ่มเดี๋ยวเจ้าชงสารเมียบ่ให้เจ้าป้าเจ้าถิ่มนี่บ่ได้เนาะได้ ได้ได้ยู้ถ่าปายทิมกันอือโอ้หายใจได้จำเป็นเบิ่ง,งนนเอาแน่นอนเห็นไหมถามมากก็เอาโอ้ชิ้หาป้ายทิมก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราวนี่บุมีไผ่เลี้ยวนี่ก็จำเป็นต้องดูแลแล,แล้วเนาะโอ้ถ้าเกิดจำเป็นต้องดูแลแล,แล,แล้วพี่น้องเลยถ้าเมียมาหาเมียนี่ เห็นในคลิปว่าอยากมาหาอยากมาหาไอเทิดว่าจันอยากกินฮอดพัวแห้งว่ะจันแต่ว่าอาการนี่คือว่าดีดีขึ้นแล้วได้เนาะเอาไปส่งก็ไปส่งเลยอบอกก็ไม่บอกเลยเนี่ยบุพังเนี่ยบุพังเองเนาะวันนี้มามีแต่ว่าเงินค่ำนี่ถือว่าเองไอเทิดนี่ยันเพิ่นไปลอยชื่ออีกเนาะ ในคนเป็นนักอีกเอ,องอน๊ะจะนอนทั้งพ่อทั้งแม่์แบบนว่าเป็นห้าวไอ้ผ้ากินเถอะจกักไฟพ้ากินแล้วกินน้ำกันบ่ไอ้อห้าวป่าไห้มันก็ไปเชื่อกี่เก่กาแล้วก็ม,มันหูอยากอยู่ในคนกินยำต่อยแท่ม,มดดงมดแดงนี่กับเจ้าก็ไปต่อยบ่ยไปน้ำกันนั่นแหละมบาแท่มันไปคนเดียวมัน โอมั oh. นก็คอยไปน้ำกันเด้อมันไปใจเย็นเฮาใจหอนอ่าไปรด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 ดได้เฮาได้เนี่ยไปได้มาแล้วไปรวดๆๆไปรดมาสั่นจะกระเบื้อเมื่อ๋อ้เพราะสิได้นะมันไปห็นนะคือได้ยินว่าอันข้าวว่าตะกี้น่ะทางเจ้ากับอันสาวใบานี่อยู่พากันอยู่ในในห,ห้องว่าซั่น นอนอยู่ในป่านะในห้องเนาะแมนบ่ใช่พุ่นห้องห้องนะ่นเ<จ>นะถียงนาทาั้งผมเอออยู่พรา่าแมนอโอ้พากันมาอยู่ตอนหนาแรงพากันมาอยู่แถวนั้นหาอยู่หาวก,กินแถวนั้นเตาติวเห็นเตาขายนะานเานาะหาอะไรเงินหาเงินเผาซีน่ากินได้ละมื้อเองได้เลย ได้ครเงินซื้อ,ขอเข่าซื้อน้ำเลี้ยงซี้โปร่ง่ายไปเมื่อนั่นเห็นแต่กองท่านนี่นั่นพอลุงนั่นว่าเต่าลุว่าสันไม่เห็นบ <c oughs> อกขอดผมมาไว้หันเนาะมาเอาผิดอันนั้นเอาผิดมาคลายกับเหล้าในผิดเห<อ>ล้าใดไอแบ่งเราอยู่บ่ได้ได้จะพันในะเงินเชนหนึ่งแบ่งเราอยู่บ่ใหา,หายแล้วหายซีบพกซีบจะเอาซีซีบไปดูซื้อเยสุบอ่ะ เรายังย่องเจ้าได้มั้ยน่ะว่าเจ้านี่ดีอยู่เราอะไป็ายไป็ยังก็ใส่มันนี่ก็นั่นยุเราอะได้ย้อนยุเราอะเห็ดหันเห็ดนี่มันก็ธรรมดาอยู่เราอะเด้รถไทยกับรถไทยลูกเราบ่เออราไทยลูกเราโอ้มันตาไปให้อ่านน่ะมันเข้ามาบ้านสองสามือเช็ดแดงวะแล้วก็ดีกับเจ้าได้มน้ยแกแกเราบรรดอ น้ำมันนะฮะใช้เองโอ้กระเม็ดเลยเนาะน้ <c oughs> นำเมือนน้ำมันก็นหาใช้เองตช่แต่พื้นรงเต้าเนี่ยตัดพื้นรงเต้าก็มัน,นมันตัดโอ้แล้วก็คนใหญ่เขาซ้ำกันกับเจ้าปะอืมคนรุ่นเดียวกันอยู่ด้วยกันแต่เล่นน้อยโอ้หมู่เดียวกันอีกเจ้าโผลแล้วแสดงโนะหมู่เดียวกันออแล้วก็ซอยเย็ดไห้ย็ดหน้าแล้วบ่ปัน่นกันไห้กันหน้าได้ยินงี้ยเราเอาห่ะ เป็นเจ้าซอยกันเข่าน้าแล้วก็เอามาให้กินยูเตือนเตืละน,น,นั่นแหละเนาะใส่มาทัวดีเด้ฮะอืมโอ้ติดจุวหากติดปัญหาที่ว่าเมียมาบัดน,นี้นี่จะจีพากันไปอยู่ไซบัดไม่บุญจะเาถ้าเมียมาฮอตว่างแผนไว้ยู่ยเถิดจะจีไปอยู่ไสเ,เถ้าเมียมาฮอต คิดไว้อยู่โอ้โหเนะอยู่หันในเตาเนี่อยู่ในเตาพากันอยู่นะเขาชีวาน่ได้แล้วเฮาก็จะเจ้าพ้องเที่ยงแล้วกับพ่ให้อยู่แล้วเขาก็ลำบากใจแน่นานะอืมชิว่าวลายบัดมันบัดชิมองหน้ากันหมดทด้วยโะเฮาผูอันนี้เฮากับ อยู่ยากกันและเฮาก็ได้ลูกเนียเป็นแม่น,น,นั่นน่ะก็คือเพิ่นกลับมาก็นนะ่าจะปกติกว่าเก่าเลยมั้งเนาะคือว่าอาการดีขึ้นแล้วเห็นแล้วอาการดีขึ้นกว่าเก่าขใครก็เก่าออใครยุ่งแต่ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะฮามาั่งอาเพศของเขา ค,คือเราท่องนี่จัดเดือนแ่ะนอะไตัวนั้นนะหอดโบกเก่าเดือนหอ,อดอยู่เนาะ,ะเดยวเคยพาไปห้องมุงห้องหมออยู่ป่ะตอนทองมันบมไปบมไปทำเนาะ,ะผักทองผักใสก็อยากไปผักทองก็บโมไปเนาะแบบเราจะอยู่แบบ ามธรรมชาติอันสิบ่เบิ่งบาดเห็นได้ซั่นเนาะเมียอือคือว่าคนก็ดมาเฮาก็ยังเลี้ยงอือคนก็ลมาก็ยังเลี้ยงเราต้องเบิ่งกันดูแลกันอยู่นํากันเนาะอืออือตอนนี้ทาง้เกนนนะ นอนเผาธานเผายังบ่ได้เข้าเฮาก็คันว่าเออเฮาไ่ด้บนอยู่บนเช้าบบนบิดกัป็นทานเนี่ยเออสัมเนียนะครับเบิ่งได้ดอวนะโอ้มีที่พักที่เช้าบบนอยู่อาศัยอือสัมเนียนี่เจ้าดูแลได้โอ้โดยๆๆอันนี้ก็ยื้อใช้ยู่อใช้กวามลำบากใจแล้เจ้าองที่เจ้าองทางคงเนาะโดย แม่นๆๆเด้อจองทีจะคงเทียงเพิยังครับให้ใส่หนาเฮาเด้เนาะอืมถ้าเจ้าก็สิเป็นโทษดิคือเจ้านี่ก็ได้โทษเจ้าอมาแต่ไสด้เนาะเอามานํา่อือเจ้าว่าสิเป็นโทษอีได้คือเจ้านี่เินมาสิด้บัน ไมนลมหายใจจางมาทางพุ graduate, ่นอยู่เท้าหาบ่บแบบนี้เนาะอมมติว่าเข้านี้ได้ัะโทษเนี่อแจ้งไปอีกเแล้วโน่ชรามาหอดเจ้าแหล้วก็แจ้งเพิ่นให้เพิ่นมารับเอาเนาะทางพ่อเม่ถ้าเพิ่นบ่มาแล้วก็จําเป็นเด้นาะอยู่น้ากันหมอสมมติว่าเรามาหอดเราชวนจะเมื่อไปเมื่ออยู่น้ากันอยบ่เมื่อบ่ ผมเมื่อเด็ดขาดแบบผเมื่อพูดอย่างนี้เกี่หวกับยาว่ากันผู้เรื่องผู้รลาเลยเนาะโอบ้านตัวเองอันีเนบ้านเอามันยใครจักมีแนวฮาไอเธอมาจะใช้สมุนีน่ะต้นไม้บ้านขาผาน ม,มาเอาผ้าใบนี่เป็นมุ้งเตาแดดฝนตกทำมันมันโจดด้เนาะอืมอ๋อติดเอาอยู่เฮือนมอดอยู่ใส่หน่อยอยู่เพือนอยู่เฮือนเข้าไปเมืม่อกี้นี่แม่เพิ่อนกะว่าบอสจะเลี้ยงแม่เจ้าเด<ม><ม>ี๋ยวถาม,มาบ,บั้งเดียเราบนมีโทรศัพท์เนาะ<ม>แต่เราก็ะหู้แลยที่ว่าเมยียจะกลับมาเราหู้แล้วลยนีน่เมีเจ้าได้ยินบางนั้นแล้วว่าใดร ต่อยน่ะต่อยนั่นฝนมีโทรศัพท์บว่าคนนั้นมันฝนมีทรวดชับอยู่โอ้่ายบ้านเล่าสูพังเนาะว่าเมียกลับมามันออกมามันาะมันร้องโอ้น้าห้องถามบ่นไงน้องห้องถามเจ้าบอกเห็นได้ใช่มันอยู่น้ำกันแล้วมันเหตุท่านน้ำกันนั่นเนาะโอ้เหตุท่าน้ำกันเราก็ได้บอกแบบเจ้าห้องเราใช้อะไรโอ้คือเมียกลับมานี่ อ่าทั้ง n g นีดีใจบอ่อยเลยว่าทัง day กระบุกที่ไปได้เล่าเอเนาะชได้อยู่น้ำกัอนได้ระดีใจบอกันชิไล่มั <c oughs> นเมื่อเห็ได้ใช่บุปผนเนาะคนกระโดคนกระโดดคนแตะเทเป่าอย่างหล่อเาเคยมีลูกมเต่านาะับนบอกทางคว่ำ คือแต่ตอนนั้นมันกับไข่อยู่ดอกอันนี้วายขาวโทรพ่อเม่ตอนนั้นนะบางช่วงมันได้ลูกพ่อแม่่พอแม่ทั้งนี้อยากอยากจะบข่าวเขาคุ้มปาดคอเขาโอ้สัปนันเข้าไปย่านดอกได้แต่เขาจับทางด้ามมันมันมันจับทางด้ามเขาจับทางคมมันผ่าโอ้ยบโมเข่าบ่ไ่นฮะโมเข่าบ่แล้วว่าเอาระวังมันคุ้มปัดแน่มันปาดจบแล้วกันเนืกว่า ปาดเจ้าบ,บัวเขานะจับทางคมผ้าพเราจับทางบีงชี่นี่จับบีชีเน,โนาะระวังก็จับไว้ชื่อบใบมันนั่นบใบพันเฮาเนาะโนอ้อออะลองจับบุพเพฆา,ากมอนเนาะอันตรายเด้นี่เนะาะอยัน<ม>ตรายแล้วสมมติ<ะ>ว่าเขานอนอยู่อุย้ยเขานอนดีๆมันเปบุคคาเขาเฉพอะนะโอ้ที่ว่ามันอันนี้มันอยอกา,าอกในะายเนาะ ยังายเจ้าเน้อมันยังไยบ่มื่อนมันนั่นแล้วตอนแรกเจ้าวายสิบบเมือเขว่าตอนแรกเนี่ยยังไแก็เลยทำลายผัวอยากจ่าพันไม่ยาอีกเมื่อพุ่นเมื่อน่ะเทิงมาเฮงหนักเฮงหนักน่ะเป็นไอ้คือว่าเป็นอย่างนั้นมาเมื่อเถิงเฮงหนักน่ะ เขาย่านมันเป็นนมันกินหมาเนี่ยโอคิดว่าย่านเป็นน้ำกินยาม่านี้อืมเป็นเธิดิดมีสาเหตุเดียวว่าย่านเรากินยาม่าหลายหลายอย่างเนี่ยนะมีงานเจ้ากับแพงเล่าอยู่บ่อยเถิดโยกับแพงอยู่แล้วเนาะเมียโนะอือตอนนี้ก็ยังมากยังหักเปินคือเก่าบริสายอืมเฮะอือบ่มากแล้วตอนนี้บ่มากบ่หัก ท่าวาสมุดผลกลับมาคือที่เอาพอยู่น้ำใช่เอาอยูเบิร์ได้ใช่เนาะเอาบองบุมักเลยเหมือนหกอักบิ่ีมักแลวกับไปไปไ,ปไปม้น้ำมากขี้าหเลย็ย่นว่าผลมาเห้อเากับบุชอนพินนกกนพน่อบุชนก็คือเก่าแล้วคือไปส่งอยู่นนเ่เสองชลบมาส่งไม่ได้ไม่คือเก่าเอาอีกคือเก่าเจ้าเนาะป่าบไรีใหมเนาะชมุดว่าหลังจากที่เมียกลับมา เจ้าสิเอาคือเก่าแต่ว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นบอหักเลยสมุดว่าเพิ่นบอกให้เจ้าอยู่ในเฮือนใจพไปอยู่ใช่บแบบนี้เพิ่นที่ตัดแม่ตัดลูกได้สมบัติเฮ็ดได้ใช่อันนั้นแหละว่าเจ้าบอกหมู่ฟังแบบนี้นะสมมุทสิบอกแม่แมบบอกว่าเจ้าบู่ฟังแบบนี้ครับพออันพอแม่เพิ่นก็อยากเห็นลูกได้ดีแหละแต่ละคนก็ได้เฮ็ดคนก็ได้บ่แม่เราเพิ่นบ่กหักนอกลูกือกหักทุกคนแต่กี้นี่เนาะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะต่อเอากันนีเนาะ ราะว่านั่นในพี่น้องเราเอากันนี้แปลว่าโบไ่ได้มีไผ่ครับผู้โบมีใบน้ำตาลสารกลมแปลว่าเอาผัว,วกวงเมียก,กวงมาสันส่นซะเมียมาอยู่น้ำเลยแปลว่าเอากันพ่อกันอยู่อ่าอยู่ในในที่ไป็นด้น้อยบ่พ่อกันนี้กี้เขาเหตุทานอยู่ผู้พ่อกันอยู่เต่าท่านเนาะนอนอยู่อยู่ในป่าอะไร<ม>อย่างง<า>่ายจ้ะพ่อกันอยู่ในป่าในกระต๊อบในบ้าบนานี่กระเจ้าบพายุอือ พ้อกันอยู่ในป่าในกระท่อมกันเลยอ่าแล้วพักกันมาอยู่บ้านเมี่ยหุบมาน้ำเลยเนี่ยอืมเมียก็เลยหุบมาน้ำเท่าลเมื่อกี้หินก็เครืองามแท้นาดินใหม่นะดินเฮก็นางามเนาะปกติหินมันทุกงามทุกงามแต่กโก่งอย่างมันดินใหม่เนี่ยักเห็ดปีนี้บ่เนี่ยเห็ดปีนี้ไเก่าได้ะได้เถอะ คือบุกเห็ดบนี่บ่ผมก็เจ้าเจ้าเบ่เนี่ยอ้าวตอแต่ข้าโบ่น้อยนี่โอ้หดข้ามันคือบุเห็ดเอาสงงาของเขากันเ้งามาเล้วเขากะกชังนี่เนาะอันนี้มันดินนดินเห็ดะครับไที่แต่มันน้อยนานี่หากระซื้อแล้วเราบอกนะนาน้องซื้อเออได้ยินได้ยินเราบอกเมื่อวานนี่เมเดอบกหากระซื้อ ขาอนงค์เขางามอะไรเนี่ยเขางามอุนนมอ้มทุม่มเขียวอุ้มทุม่มพี่น้องเหรอเนาะเนี่ยกำลังกลับมาพี่น้องกำลังเดินทางมาตอนนี้พี่น้องเลย